พี่น้องนะคะ สวนอุดมพรนะคะ อุดมพรพาเพลิน กะนะคะ เทคนิคในการเฮ็ดงานในสวนเฮาก็จะมีหลายรูปแบบนะ หลักเพราะว่าต้นไม้นะคะ ต้นไม้ ต้นพืชผลทางการเกษตรเฮาก็จะมีหลายอันเนาะ คือจั่งมะละกอนะคะ หมากฮุ่งนะคะ ก็ที่มันเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือตั้งใจนะคะ ตั้งใจจะให้เธอลงเองนะคะ ก็หน้าฝนเฮาจะมักจะเฮ็ดต้นละกอนะคะ ให้มันล้มแบบนี้ หน้าฝนก็ดินมันชุ่มพี่น้องคะนะคะ พุ้นเด้ต้นโคน ถ้าเกิดบ่ดึงลงนะคะ เธอก็จะสูงเหมือนต้นนั่นนะคะ เหมือนกันกับต้นนั้นนะ เธอสูง การเก็บมันก็จะลำบากเนาะ เนี่ย ถ้าแบบนี้การเก็บก็จะง่ายนะคะ ก็เฮ็ดหลายต้นนะคะ บางคนบอกว่ารอดบ่ ยังบ่ เนาะ ก็เฮ็ดเอาแน่ถิ่มไปนำ ก็รอดอยู่นะคะ คือจั่งนี้เฮาก็ดึงให้มันลง เดี๋ยวมันก็จะเริ่มงอหัวขึ้นเองนะคะ ถ้าลงหลายเกินไปนะคะ นี่เขาก็จะเริ่ม อันนี้เพิ่งจะดึงลงเมื่อ 4-5 มื้อก่อนนะคะ ยอดเขาก็จะขึ้นเองนะคะ นี่เห็นปะ ยอดเธอจะเริ่มหักขึ้น ต้นเนาะค่ะ เนี่ย ถ้าบ่มีฝนเด้ อยากจะทำนะ อยากจะล้มนะคะ ก็คือเปิดน้ำนะ เปิดน้ำให้บริเวณต้นมะละกอเฮานี่ให้มันชุ่มนะคะ อันนี้เพิ่งจะดึงลงนะคะ ถ้ามันเป็นโคนลักษณะนี้เฮาก็ขุดดินใส่นะคะ ขุดดินใส่ ต้นหมากฮุ่งเฮาก็จะอยู่ได้โดนนะคะ ได้โดนอีกเป็นพุ้นละปี 2 ปีนะคะ อันนี้คือเฮาดึงลงเองนะคะ ก็จะดึงยอดนะคะ ดึงยอดล้มต้นไปในทิศทางทิศตะวันนะคะ ทิศตะวันออก แต่ถ้ามันทิศตะวันออกมันไปบ่ได้นะคะ เฮาก็เฉลียงนะคะ เฉลียงไปในทิศทางที่ให้ยอดมันรับแสง อันนี้ก็คือเคล็ดลับนะคะ ในการเฮ็ดต้นหมากฮุ่ง ต้นเตี้ย เตี้ยได้ส่ำใดพี่น้องว่านั่น จักเตี้ยบ่เตี้ยเนาะ หน่วยไปกอง <laughs> นะคะ อันนี้เพิ่งจะล้มได้เมื่อได้ 4-5 มื้อนี้นะคะ เขาสิตายบ่ แต่ที่อุดมพรล้มต้นหมากฮุ่งมานี่นะคะ กะล้มหลายอยู่นะ แต่กะบ่ตาย นอกจากว่าเขาจะตัดถิ่ม นี่ ขนาดต้นนี้อุดมพรนะคะ กะล้มลงมาในต้นนี้บ่เอา คือมันหลายเกิน ก็เลยตัดถิ่มนะคะ แต่ก็ยังแตกยอดขึ้นมาอยู่ เห็นบ่เนาะ เนี่ยเขาก็จะหันนะคะ เขาจะหันยอดหันใบขึ้นคือเก่านะ มันก็จะชะงักในการออกดอกอยู่หน่อยนึง ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ เขาก็นี่ มันแบบว่า ก็จะดึงลงนะ หนึ่งมันต้นสูง สองมันงำทุเรียนนะคะ ในสวนเฮา นี่แหละ กับบางคนก็จะถามเนาะ การล้มต้นบักหุ่งล้มแบบใดนะคะ ก็ล้มลักษณะนี้แหละเนาะ ถ้าบ่มีฝนเฮาก็จะเปิดน้ำใส่นะคะ เปิดน้ำให้ใส่แบบให้ดินบริเวณต้นให้เละเลยนะคะ เพื่อว่าเวลาเฮาดึงลงฮากเขาจะบ่ขาดนะคะ ถึงขาดก็จะขาดบ่หลายเนาะค่ะ อันนี้ก็คือกับมะละกอ ล้มต้นมะละกอนะคะ กับสวนอุดมพรเนาะ เรื่องของมะละกอพี่น้อง ถ้าสิตัดถิ่มก็เสียดายเนาะ เอาเป็นว่าเฮาก็ดึงลงแบบนี้นะคะ ต้นไม้เฮาก็ ต้นทุเรียนเฮาก็จะได้บ่มีแนวงำอีกนะคะ ตัดถิ่มเสียดายเพราะว่าลูกมะละกอนี่ดกมากนะคะ เอาคลิปนี้นะคะ คลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ กะแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณหมู่พวกเฮานะคะ ที่ติดตามงานในระบบเฟซบุ๊กอะ วัชรากร วรรณปักศิลป์นะคะ หรือว่าจะเป็นเพจอุดมพรพาเพลินนะคะ ช่อง YouTube ก็อุดมพรพาเพลินนะคะ ช่อง YouTube เนาะ อุดมพรก็จะเฮ็ดคลิปสั้นๆ คลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ เคล็ดลับบางอย่างหรือว่าการทำงานนะคะ การทำงานเนาะ เอาเวลาว่าง เวลาแบบว่าคนที่ติดตามงานอุดมพรเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ อยากนะคะ สนใจอยากจะได้นะคะ มีกิ่งพันธุ์หลายแบบหลายอันนะคะ มีหลายหลายชนิดนำกันนะคะ ในสวนเฮา ก็ติดตามงานไปเรื่อยก็จะรู้ว่าสวนอุดมพรเฮ็ดหยังแน่เนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่าทริปนี้นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สนใจนะคะ สอบถามเนาะ 0902300149 นะคะ เบอร์อุดมพรนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ